ทั้งโน้นสังสีพี่นักขเลศเนี่ยอุดมสมบูรณ์หลายสนี่
อืม อยากได้อย่างน้ำเพิ่น
ผู้ใดหูจักว่าพวกผู้ขามาจังสิก็มีแต่ห้องขอน้ำก้นหรอเด้ผู้ขา
โอ้เพิ่นขอว่าจะได้ละพ่อใหญ่พาม
เอ้า ห้องบอกผู้ขาจะได้อันก้อนสิเข้ามาวัดนี่แหละ
เพิ่นว่าจังไดสั่น
จะได้ห้องน้ำก้นผู้ขาว่าจังสี่แม่พระองค์
ห้องว่า
นี่ละหลวงพี่
เออเออ
เอ้ยท่านเจ้าไปเทศใด กล้วยไข่ขนมปุงยัดใส่ถุงมานำฝากอีฉันแน่เด้อค่ะ
เป็นจังได บ่อืดบ่จากดอกอุดมสมบูรณ์บ่สุยางสุแนวอยู่ดอกพ่อใหญ่พาม
พนะ อุดมสมบูรณ์อยู่วัติพุทธเจ้าค่ะ
ความกกว่าสิมาขอฝ่ายความปลายว่าได้บักมือเหย้ามือโกงนั่นก็หมายถึงสร้าง
พระเจ้าค่ะ ค่ะ
สร้างจะได้สร้างโตใจซื้อว่าจะได้ละพ่อใหญ่พาม
เออบาทนี่สร้างซื้อว่าจะไหนล่ะเท่า
โตไหนซื้อว่าจะได้ละสร้างอัน
แต่ว่าอันสร้างตัวนี้อันมันมีเพราะพระพุทธเจ้าค่ะอันเกี่ยวกับฟ้ากับฝนนี่ได้ยินแต่ว่าอห้ย่างเค้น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 นี่แหละแต่ว่าหัวมันเงี้ยนทอจอมปลวก
โอ อืม
ตีนทอบวกคุ้ยนอนคันมันลุกไปกำทั้งใดฝนสิลังฝนสิเททางไห่เมียงบ้านอยู่เย็นพะนะ
เออ เออ โอ
มีบ่ว่าเกี่ยว้กับฟ้ากับฝนนี่พระองค์
เกี่ยวกับฟ้าเกี่ยวกับฝนเด็กสิเป็นสร้างปัจจยนาคนาเคน
เออนี่ละนี่ละ
เป็นสร้างผู้บุญบารมีขององค์พงเพศเวสสันดรขี่ไปกำทั้งใดฝนสิลังฝนสิเททางไห่เมืองบ้านได้ซุ่มเย็นต่อพญายพาม
โอ้เมียงบ้านได้ซุ่มเย็นวะตีตัวไหนล่ะ
โตเฮากำลังประทับนั่งในขณะนี้เวลานี้ต่อพญายพาม
โอ้ มางามคักเทเบิ้งเบิ้งเบิ้งเถ่าเถ่าเบิ้งสร้างตัวนี้เนี่ยตัวเพิ่นประทับอยู่นี่ล่ะนี่สร้างปัจจยนาคหน้าเค้น
งามคักบอ งามคักงามแน่งามแท้งามว่าอยากได้ตัวนี้แล้ววะติ
ขอแน่
ขอข้าพเจ้าข้าขอจ้าขอ
ขอแน่ขอแน่ขอแน่พระเจ้าค่ะ
อ้าวขอก็ขอบ่ยากดอกพ่อใหญ่พามเอ้ย
จ้า ให้สักหน่อย
สร้างของพระเวสสันดรเป็นสร้างมักมวลตัว
มางามก็งามเนี่ย
อืม
เออต้องมีการขับเสียบซ่องแค้นไข่คุยระบำมาจะสียางสีเดิน
ก็จะ
ครับเตียบต้องแค้นไข่คุย
สร้างมังมวน
มีบ่เคียงดนตรีนั่น
ระบำพัน ห่วยขันตะกี้กับเอามาน้ำย่นแล้วแต่ว่าผู้ขากะเรียกเขาเรียกน้ำเบิดเดี๋ยวนี้เหลียแต่ปากสวอพ่อเว้าก้าวขอนี่แหละพระอ้งค์
อยู่ใสบัดเนี่ย โอ เดี๋ยวนี้แล้วแต่ปากสวอพ่อได้เว้าก้าวขอ
ขันให้ล้ำในดอกน้ำได้อยู่
โอ้ขันล่ำได้ดอกล่ำได้โย
พุทธเจ้าค่ะ
โอ้เอาเว้ามาว่ามาบ่กระหนักขอมาเบิง
โอ้เสียพันละหน้าความแห่งความแรงบ่พระองค์เอ้ย
เป็นตารู้ตัวเป็นตาสงสารความแห่งความแรงเป็นมาจังไดแน่
ฟังเด้อพระองค์เด้อผู้ขาสิพันละหน้าให้ฟัง
ประชาชนพระสงฆ์นิกรเพิ่นลำบากจะได้กะเว้าสู่เฮาฟังบ่กระหนักพ่อใหญ่พาม
นี่ นะ โจดบานสิย่อกันบันไม
ขึ้นมาบอกยังเทิงผีกันเลยเด้อพ่อใหญ่พามเด้อ
้เมืองหนึ่งตั้งอยู่ไกล ซื้อกะลึงกะลาดให้อันฝนฟ้าบ่หำหวย นะอินทนินหน่วยกวยลูกกระชาติใบเลือนะเพียงกายเป็นดอนส่วนมอนกายเป็นดงอันมังองค์กะนี้ด้วยอันมัวฝงกินให้ให้กะน้ำฝนอยู่อ่อ
ป้าดบ่เป็นตารู้โตนแต่เจ้าก็ได้พ่อใหญ่พาม
น โอ้ยกบเขียดให้ห้ำหอคนกะอุกอังเอาบ่มีเขาสิใส่พัง นะผักบักพริกตึกแดดข้างหัวเพียกปล่อยมันกะเลยพ้อยสุน